สวัสดีครับ มาพ้อกันคือเก่านะครับ กับร้านไอเกษตรยุคใหม่นะครับ หรือว่าภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งนะครับ ผาน3ใบ26 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น CMT นะครับ CMT สภาพงามๆนะครับ CMT แท้เด้อ CMT แท้ นี่ครับ โลโก้มันเขาเจ้าตอกไว้ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยเห็นดอกนะในรูป แต่ว่าของตัวจริงเห็นอยู่ครับ ชัดแจ๋วเลย ใบ26เต็มๆนะครับ ใบ26เต็มนะครับ ไปเหลือหลายนะครับ เป็นผาน CMT นะครับ ใส่รถไถใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 32,000 บาทนะครับ 32,000 บาทนี่ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ 32,000 บาท ส่งฟรี 100 กิโลเมตรครับ หรือสิแวะเข้ามาเบิ่งหน้าร้านนะครับก็ร้านอยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ อยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหาครับ หรือโทรสอบถามนะครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ นะครับ หรือ add ไลน์มาคุยกันนะครับ เดี๋ยวส่ง location ให้บ่ยากครับ มาง่ายๆ หรือจะให้ส่งเลยก็ได้ครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ